วันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังการทำบอนไซรากโหย่งๆกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ Bonsai Cafe นะครับ เราจะพามาชม เบื้องหลังของบอนไซรากโหย่งๆนะครับ หรือว่าเป็นเรียกว่าเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของรากเกาะหินเลยก็ได้นะครับ อ่า เรียกว่าวิธีทำไม่ยากเลยครับ ง่ายสุดๆนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการอดทนนิดนึงนะครับ อ่า อย่างเริ่มแรกเนี่ยนะครับ ก็เลือกต้นไม้นะครับ ที่เราจะมาทำเป็นบอนไซ เพราะว่าไม่ใช่ทุกต้นนะฮะที่ จะสามารถมาทำรากโหย่งๆได้ อันนี้เป็นไม้จีนนะครับ ก็เอามาปลูกใน ภาชนะที่เป็นทรงยาว นะครับ อย่างในคลิปเนี่ยเขาก็จะปลูกในท่อซีเมนต์บางๆ พอครบ สาม เดือนถึง ห้า เดือน นะครับ ก็เคาะเคาะทิ้งเลยนะครับ แล้วก็น้ำฉีดรากออก แล้วก็มาเลือกราก อ่า อย่างเงี้ยก็จะปลูกในเป็นแผ่นยาง นะครับ ซึ่งพอครบเวลาก็แกะออกก็เอาไปใช้ใหม่ได้ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ว่ามีอุปกรณ์แบบไหนที่แต่ละท่านมีอยู่ เห็นไหมฮะ ก็ วิธีการไม่ได้ยากเลยฮะ เพียงแต่ว่าก็เล่นกับธรรมชาตินิดหนึ่งก็คือปลูกใน เรียกว่าเหมือนกับเป็นภาชนะทรงกลมอะนะครับ แนวยาวแล้วก็ปล่อยให้ รากเนี่ยค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ โดยบังคับด้วย ทิศทางของท่อแล้วก็ดิน อพอได้รากโหย่งๆมาแล้วเนี่ยก็เราก็มาเลือก เลือกเรียกว่าเลือกในเรื่องของรากเนาะ นะครับ ว่าเราจะเอาราก สวยๆไว้นะครับ บางส่วนก็จะต้องตัดทิ้งไป พอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็คนที่เป็น เล่นบอนไซมานานๆนะครับ หรือบอนไซมือใหม่ก็แล้วแต่ก็สามารถเอาไปทำเป็นรากเกาะหินได้เลย นะครับ ผมเห็นว่าแบบไม้ที่เอามาทำแบบนี้ได้เนี่ยก็อย่างเช่นเพมหน้าไต้หวันเนี่ยก็เหมาะเลยนะครับ หรือว่าเป็นสนบางชนิด นะครับ อย่างในคลิปเนี่ยในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นแบบต้น เป็นไม้จีนนะครับ ก็เป็น คล้ายๆกับหลิน หลินชามนะครับ หรือไม่ก็เป็น ต้นมะสังไทยก็สามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นต้นสน นะครับ อันนี้ก็เป็นรากโหย่งๆเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ขนาดยาวถึงแบบ ในคลิปแรก นะฮะในขณะที่รากโหย่งๆเนี่ย บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วมันจะกระทบกับการ เติบโตหรือว่าการดูดซึมอาหารหรือเปล่าจริงๆก็ไม่กระทบนะครับเพราะว่ารากฝอยที่ใช้ในการดูดซึมอาหารในการเลี้ยงลำต้นและใบเนี่ยก็อยู่บริเวณด้านล่างนะครับถูกปกคลุมด้วยดินอยู่ นะครับเพราะว่ายังไงรากที่ใช้เลี้ยงอาหารยังไงก็ต้องถูกปกคลุมด้วยดิน เรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ให้รากฝอยที่เป็นรากหลักๆเนี่ย แบบอยู่ข้างบนอากาศอย่างเดียวเพราะว่าต้นไม้ bonsai ไม่ได้เป็นรากอากาศนะครับ หลังจากได้รากโหย่งๆมาแล้วนะครับถ้าไม่ก่อหินก็โชว์รากอย่างนี้เลย ก็เป็นจุดเด่นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นต้นสนนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เอามาฉีดน้ำออกละแล้วก็มาคัดเลือกรากอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะได้รากยาวๆสวยๆอย่างนี้นะครับโชว์ราก ก็สังเกตว่าจะไม่ได้เน้นที่ฟอร์มด้านบนมากนะครับ เห็นไหมฮะก็จะเน้นที่ราก ก็เป็นสัดส่วนไปแล้วก็เอามาลงกระถาง เนื่องจากทำ ทำเป็นสวนๆเนี่ยก็ใช้น้ำฉีดเลย นะครับแต่ถ้าบางท่านมีเวลาหน่อยเช่นทำต้นเดียวเนี่ยอาจจะใช้ค่อยๆแซะออกนะครับแต่จริงๆการใช้น้ำฉีดมันก็ ก็ทำให้ ไม่ได้กระทบ ครับไม่กระทบกับตัวรากมาก นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังว่าต้นไม้บางชนิดเนี่ยมันล้างรากไม่ได้ นะครับ ก็จะตบท้ายด้วยเป็นคลิปของบ้านและสวน นะครับเป็นบูธของ bonsai ของ น้องสองท่านนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเป็น bonsai เทียนทะเลที่รากโหย่งๆเหมือนกัน เดี๋ยวคอยดูนะครับ ก็เป็นรากโหย่งๆนะครับก็เรียกว่าสวยงามแล้วก็เป็น bonsai ที่แปลกตาอีกบูธหนึ่ง นะครับเพราะว่าของน้อง น่าจะเป็นสวนคอนเฟนะครับถ้าผมจำไม่ผิด นะครับเดี๋ยวจะตัดคลิปเต็มลงอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นเทียนทะเลนะครับ ก็เป็นรากโหย่งๆสวยๆเลย ก็จะเป็นไม้ลักษณะใกล้ๆเคียงกับไม้ขิงที่ทำรากโหย่งในคลิปแรก เทียนทะเลนี่ก็ปลูกบนอนินทรีย์ บนกรวดหรือไม่ก็เป็นอ่าเป็น กากมะพร้าวก็จะเจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าใช้ดินทั่วไปอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะตายได้อันนี้ก็ต้องระวัง อันนี้ก็เป็นบูธของ เป็นบูธหนึ่งในงานบ้านและสวนนะฮะที่คลิปนี้ยังไม่ได้ตัดลง ก็จะมีไม้สวยๆแปลกๆตา นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งก็จะเป็น bonsai ที่ปลูกบนหิน เป็นโขดหินก็คือทำเป็นเหมือนภูเขาแล้วก็เลี้ยงมอสปกคลุม ก็เป็นสีสันอีกแบบหนึ่งของ bonsai ครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้สวยมากเลยครับ เป็นหิน มีลม ข้างบนก็จะเป็นต้นสนต้นเล็กๆนะครับ แต่ก็เป็นจำลองธรรมชาติเหมือนอยู่บน หุบเขาที่เป็นน้ำตก นะครับ ด้านล่างกระถางก็จะเป็นก็จะเป็นกระถางที่ไม่มีรูนะฮะ ก็คือใช้น้ำเลี้ยงมอสด้วย เพราะว่ามอสต้องการน้ำ ความชื้นอยู่ตลอดเวลา นี่ฮะก็เป็นเป็น bonsai อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ที่ไม่ได้ยึดติดเฉพาะเป็นทรงต้นทรงตกกระถางเท่านั้น แต่ว่าเป็น bonsai ลีลาที่ ที่มีความสร้างสรรค์แล้วก็สวยงาม นะครับ เป็น bonsai ของคนรุ่นใหม่ นะครับ ก็จะมีหลายๆแนว นะครับ อันนี้ก็ปลูกบนหินก็เป็นต้นสนสนเลื้อยนะครับ อันนี้ก็ปลูกเป็นก้อนหินเหมือนกันนะครับ เป็นไทรใบกลมนะครับ ก็ใช้ดินใช้ดินไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นไทรใบกลมเนี่ยจริงๆก็